สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับร้าน Auibikeshop นะครับสถานที่แห่งใหม่นะครับผมร้านใหม่นะครับมีรถให้เลือกมากมายนะครับท่านใดสนใจนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยน harley davidson มือสองนะครับเรามีบริการให้เลือกหลายคันนะครับมาชมกันครับผม นี่เลยนะครับ เรามีรถให้เลือกมากมายกว่า 60 คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับแถวหน้านะครับผมจะเป็นตระกูล touring นะครับจะมีหมดนะครับ Road Glide นะครับ Street Glide Road King นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว M8 Twin Cam มีอะไรให้เลือกมากมายนะครับหรือจะเป็นคัน Chicano นะครับนี่เลยนะครับเป็น Softail นะครับSoftail มี Road King มีอะไร Stinger มีนะครับหรือจะเป็น touring ก็ Adventure ก็มีนะครับผมส่วนมาดูด้านนี้นะครับผม ด้านนี้นะครับจะเป็นตระกูล Softail นะครับจะมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fat Bob นะครับก็มีให้เลือก2คันนะครับ Dyna Street Glide Street Bob นะครับมีนะครับ Fat Boy Low นะครับ นี่เลยนะครับมาดูครับ Fat Boy ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ หล่อๆเลย นี่นะครับ Fat Boy นะครับผมเป็นตัวเก่านะครับมี2คันนะครับตัวใหม่ก็มีนะครับ Fat Boy M8 114นะครับมีสีดำกับสีแดงนะครับรถสวยๆกริบๆแน่นอนนะครับถ้าใดสนใจเข้ามาชมได้ Breakout ก็มีนะครับ Sport Glide มีนะครับส่วน Sportster เราก็จะมี 20 คันนะครับและมีกำลังมาใหม่อยู่ด้วยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็น 48 Iron 883 Roadster นะครับนี่ครับ1,200C 72 นะครับ ตอบโจทย์นะครับลูกค้ามาเดินเลือกให้มากมายเลยนะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการซื้อสดซื้อผ่อนรับการหลังการขายมีบริการจัดส่งนะครับถ้าใดสนใจ harley davidson มือสองนะครับร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับเราอยู่แถวนะครับตำบลนายางนะครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับจะติดอยู่กับตัวเมืองลพบุรีนะครับถ้าใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ